สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การปลูกผักสวนครัวไว้กินเองแบบง่ายๆของผมในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการปลูกผักสวนครัวของผมโดยการหยอดเมล็ดนะครับก็จะมีในส่วนของแตงกวาญี่ปุ่นฟักทองญี่ปุ่นแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวนะการใช้ต้นกล้าไปนะครับแต่ปรากฏว่าพอปลูกไปแล้วมันตายไปนะครับก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องมีการมาปลูกแซมในครั้งนี้ได้มาแล้วครับสำหรับเมล็ดถั่วฝักยาวแตงกวาญี่ปุ่นแล้วก็ฟักทองญี่ปุ่นที่ผมจะทำการปลูกในครั้งนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มปลูกกันครับเริ่มที่แปลงปลูกแตงกวาญี่ปุ่นแปลงใหม่ของผมมันก่อนตรงจุดนี้ครับซึ่งผมก็มีการขุดหลุมไประยะอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรถัดไปผมก็จะนำเกลียงครับมาทำการพรวนดินให้ละเอียดแบบนี้นะครับหยอดเมล็ดแตงกวาญี่ปุ่นลงไปหลุมละสองเมล็ดนะครับแล้วก็ทำการกลบหน้าดินโดยใช้เกลียงนะครับ แบบนี้ครับ ตรงแถวฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแปลงฟักทองญี่ปุ่นก็ทำการขุดหลุมพรวนดินแล้วก็หยอดเมล็ดฟักทองญี่ปุ่นมาก็จะเป็นแปลงปลูกถั่วฝักยาวของผมครับทำการขุดหลุมพรวนดินแล้วก็ผมก็จะหยอดเมล็ดถั่วฝักยาวเนี่ยหลุมละสามเมล็ดหลังจากปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันในคลิปถัดไปหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ